สวัสดีครับผมปาล์ม Golf Master นะครับวันนี้ปาล์มอยู่กับรุ่นพี่ของปาล์มที่แนะนำตัวได้เลยครับ
ครับก็ชื่อปั๊บครับเป็นรุ่นพี่ปาล์มเดี๋ยวตีด้วยกันน้องวิศวะจุฬาด้วยกันครับ
ครับครับใช่ครับพี่ปั๊บ สกอร์เฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็ถือว่า single handicap แล้วกัน8ถึง10แฮนดิแคปประมาณนี้คิดว่าครับ
8 ถึง 10 โอเคโอเควันนี้เราจะมา fitting เหล็กนะครับปัญหาของเหล็กเป็นยังไงครับพี่ปั๊บเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
คือตีก้านหนักประมาณ120มาพักใหญ่แล้วจริงตีมานานแล้วแต่ว่าด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยความฟิตหลังๆมันไม่แน่นอน
ครับ พี่อายุเยอะแล้วเหรออายุเท่าไหร่ครับ
ย่าง36
โอ้โห36นี่เคยเยอะแล้ว
เริ่
โอเค
มรู้สึกว่าคอนก้านแล้วมันน่าจะหนักไปนิดหนึ่งเพราะว่า
โอเคก้านหนัก
พอช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆผลงานก็ไม่ได้แย่นะแต่พอช่วงที่เราไม่ฟิตอ่ะมันเหมือนเราเข้าเหล็กไม่ได้แน่นเหมือนเดิมระยะมันเลยไม่ได้พอดีตีหัวเบลดด้วย
อ่า
พอมันไม่เต็มนี่มันคือรู้เรื่องเลยนะมันหายเลย 10-20 หลาอันนี้มันพาให้หงุดหงิด
ครับ ใช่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 
<laughs> แล้วก็พอตีอย่างแข่งขันมันต้องเดิน เราเดินไปถึงหลุมหลังๆอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องมือแข่งขันนะครับ
แข่งขันรายการส่วนใหญ่จะเจอภาษาภูเขาด้วย
อ่า
เดินไปสัก15หลุม16หลุมเริ่มหมดแรง
ครับ
รู้สึกว่าเหล็กมันหนักแล้วมันเลยคิดว่าเราด้วยอายุเท่านี้ด้วยวงเราด้วยอะไรก็ดีเนี่ยน่าจะพอมีก้านที่ตอบโจทย์เรามากขึ้นหรือเปล่าครับ
โอเค โอเคคือพี่ปั๊มนี่เป็นตัวตึงทีมปตทนะครับรวมถึงกับ วิศวะจุฬาด้วย เพราะฉะนั้น
ไม่ตึง
ตัวตึงแต่ตัวตึงจริงครับเล่นกอล์ฟมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ น่าจะ30ปีแล้วฮะจับไม้ครั้งแรกอายุ5ขวบ
สาม อ๋อโอเค
แต่ว่าก็ไปหายไปครับ
30บวกปี ครับโอเคโอเคแล้วช่วงนี้ออกรอบต่อสัปดาห์
หายไปเคยแข่งอยู่ ประมาณสัปดาห์ละครั้ง
สัปดาห์ละครั้ง
ครับ
ซ้อมได้เหรอครับ
ไหนก็ประมาณสัปดาห์ละครั้งเหมือนกันไม่ค่อยได้
โอเคโอเค
แล้ว
แล้วได้อยู่ที่ไหนครับสนามสวนรถไฟเลยหรือว่าไปนอร์ทพาร์ค
ส่วนใหญ่อยู่บางนาเพราะบ้านอยู่แถวนั้นครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ในโซนนั้น
ระยะเหล็กเจ็ดประมาณ
170 ถ้วนๆเลย
170
เป็นระยะคาดหวัง
ได้ครับ
ฟิตด้วยเหล็ก7ก็ดีเพราะว่าเคยโฮลอินวัน172หลา
แล้ว
ก็
ว้าวสนามไหนครับ
ลำลูกกาครับ
172หลา
หลุมที่มันมีน้ำมีทรายแคบๆ10กว่า12 13 กินแคบๆใช่
หลุมไหนนาะ อ๋อที่มีลำธารอยู่ข้างหน้าป่ะ อ๋อโอ้โหโอเคอันนั้นยากอยู่ยากอยู่
ความภาคภูมิใจ ครั้งแรกและครั้งเดียว
โอเค <laughs> มองหาอะไรในเหล็กครับตอนนี้
ต้องหาความแน่นอน เพราะใช่เพราะว่าจริงๆเป็นคนจุดแข็งเลยคือตีเหล็กเข้ากรีน
consistency โอ้ใช่ใช่ใช่
ไดฟ์อาจจะไม่อยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วนี่เป็นจุด
แต่เหล็กแม่น
เป็นอาวุธผมอ่ะ
แต่ตอนนี้มีปัญหานิดนึง
ใช่พอมันเข้าได้ไม่แน่นเหมือนเดิมมันหลักๆเลยคือระยะเสีย พอระยะเสียแน่นอนเราต้องแก้ไขแหละและแก้ไขถ้าปาล์มจำได้ไม่ใช่จุดเก่งพี่
ใช่ใช่ใช่ ถ้าไม่ค่อยได้ซ้อมนะ
ไม่ใช่จุดแข็งของผมเท่าไหร่มันก็เลยพาให้สกอร์มันเสียง่ายครับ
เพราะฉะนั้น เราต้องเอาเหล็กกลับคืนมา
ขึ้นมา
น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักตอนนี้ประมาณ85สูงประมาณ176 อ้วนนิด
โอเคโอเค ก็น้ำหนักเยอะนิดหน่อยเยอะนิดหน่อยกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเยอะ กล้ามเนื้อเยอะครับ
มวนเหรอ
โอเคเหล็กอยากตี flight ball ไหนครับ draw หรือ fade ครับ
ถ้าเลือกได้อยาก fade แต่เพลิน วงส่วนใหญ่ draw มากกว่า
โอเค
อันนี้ เหล็กประมาณเหล็กสั้นผมจะ cut นิดๆ
เหล็กสั้นคัดโอเค
จริงๆเหล็กยาวขึ้นไปค่อนข้างตรงหรือ draw มากกว่าปล่อยให้มันเป็น nature ไปแต่ที่ผมจะตั้งใจ cut อะประมาณเหล็ก9ลงมาจะมีบ้างที่ตั้งใจ cut เพื่อเอา spin เนาะ
โอเค นักกอล์ฟฝีมือดีก็อย่างนี้แหละครับสั่งได้ โอเคเดี๋ยวให้พี่ปั๊บ warm แล้วดูเหล็กเจ็ดพี่ปั๊บว่าเป็นยังไงครับอันนี้ให้ดูเหล็กของพี่ปั๊บก่อนนะครับ
ไม่ขนาดนั้น
เป็น มิยุระ MB 5005ผ่านศึกโชคโชน
รู้สึกมา
โชคโชน
บิน
สุดๆนะครับโอ้โหเป็น blade แล้วก็เป็นก้านอันนี้เป็นโมดัส120สติกเกอร์จะมองไม่เห็นหน่อยแต่ก็คือโมดัส 120นะครับโอเค
120ครับ ครับเฟกเอส
โชว์ฝีมือ
ครับผม
ได้เลยครับ
ซ้ายนิดนิด
เวลาตีแล้วก็ตี tempo ตามบอกรอบนะครับ
ครับ
แนะนำให้ตีแบบจินตนาการว่าเราอยู่
เราออกรอบอยู่
พาสี่สักสนามหนึ่งที่เรากำลังไปตีครับ
โอเค
แล้วก็แบบกลางแฟร์เวย์ ธงกลางกรีนเลยแล้วก็ตี
อันนี้จะใช่กว่า
โอ้บอลสวยมาก
ตามมาตรฐานเลยอันนี้ ครับ
แต่จากที่พี่ปั๊บแจ้งให้ทราบว่ามันมีความเหนื่อยตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นเพราะเราเพิ่งเริ่ม
ใช่ใช่
อาจจะเพิ่งเริ่มนะครับแต่ไม่เป็นไรเราก็ดูลูกดีก็ได้ไม่ห่วง
ใช่ ยังเข้าแน่นอยู่
เอาเลยครับแน่นๆเลย
มีตัวหลุดนิดนึงอ่ะ ประคองไปได้
แต่คือในความใบเบลดมันก็สวยนะ มันแบบ สวยดี
อันนี้เรียกว่ายังตีได้ตามที่คาดหวังอยู่
ครับ
ตอนนี้นะค่อนข้าง เข้าได้ น่าจะโกฟิตเตอร์อยู่ นานหลังลูกแล้วเรียบร้อยนี่คืออาการที่เกิดขึ้นได้ครับจาก
มีบ่อยไหมครับรูปแบบนี้
ขนาดนี้ไม่บ่อย <laughs> อันนี้หายไป50หลานี่ไม่บ่อยแต่มันจะหายแบบ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ
อาจจะหาย10-20หลาเนี่ยมี
อันนี้เหมือนหลังเล็กน้อย
อันนี้นิดๆไอ้อย่างเงี้ยพอมีบ่อยลงหน้ากินแน่นอน
อันนี้หลังเล็กน้อย แปะหน้ากรีนอันนี้มันเด้งนิดนึงมันอาจจะไม่เหมือนจริงเท่าไหร่แต่ว่า
อันนี้ปัญหาใช่มันเด้งใช่ ความจริงก็คือหน้ากินละทิศทางไม่ค่อยมีปัญหานะแต่ว่า
มันแปะหน้ากรีน ออกมาค่อนข้างติดรอนิดนึงอยู่แล้วนะครับโอเคอีกลูกเดียวแล้วเดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนอันครับ
ครับ เต็มมีสุดที่ ตีนุ่มๆ
โอ้โหเสียงเข้าบอลตับแน่นมาก ไม่แปลกที่เคยได้โฮลอินวัน
ครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคเดี๋ยวผมหาลอง
ขอบคุณครับ
combination ใหม่ให้พี่ปั๊บดูครับดูตัวเลขพี่ปั๊บคร่าวๆกันนิดนึงนะครับ club speed ประมาณ
8.7
88.7 แล้วก็ smash นี่อาจจะน้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
1.30 แต่ถามว่าน้อยนี่คือน้อยในระดับของ low handicap ระยะประมาณ 164 ก็คือ release ไปของจริงก็คงประมาณ 170 นั่นแหละ คือมีลูกดีกว่านี้ก็มี club path ดีมากนะครับศูนย์ Dynamic Loft หรือ loft องศาเข้าก็ดี มุมกดดี launch ดี spin ดี แล้วก็อาจจะมีเรื่อง toe down มากไปนิดนึง อันนี้ไม่แน่ใจว่าของจริงอาจจะมีลูกพลาดขวา
ใช่ขวาง่าย
ใช่
แต่เหล็กนี้เป็นไปได้ว่า lie angle เพี้ยนหรือเปล่าเหมือนกันนะผมไม่ได้เช็คนานแล้วแต่โอเค
ล่าสุดที่เช็คเท่าไหร่ครับ
โอ
นานมาก้แล้วใช่ไหม
นานละเกือบปี
โอเคโอเค
<laughs> นี่นานไปหน่อย
นานเหมือนกันก็ควรจะมาทำ
ใช่
gapping นะครับ แนะนำทำ gapping ที่นี่มีนะครับ
อ่า
ตีไปดัดไป ตีไปดัดไป 1 ชั่วโมง โอเค ไม้นี้ที่ผมหยิบให้นะครับ ก็คือเป็นก้าน KBS C Taper Light 110 ลดน้ำหนักลงมา
ครับ อืม
หัวที่ทดลองเป็นหัวเบลโด แล้วก็ loft ใกล้เคียง
อืม
กับตัวที่เราใช้อยู่นะครับ มาครับ ลุยเลยครับ
feel แรกคือรู้สึกได้เลยว่าเบาลง
ลูกนี้เหมือนโดนไม่ค่อยเต็ม
นิดนึง แต่ไม่แย่
แต่ในความโดนไม่เต็มระยะดีมาก
ไม่ถึงกับแย่อันนี้มัน thin มากกว่า
เอาเต็มนิดนึงเต็มนิดนึง
มันเลยยังไปดีอยู่ บอกว่าเหล็กก็ forgive ดีด้วยนะ เต็มละแต่ซ้ายหน่อย
เสียงแน่นมาก โอ้โห
อู้ carry ไกลขึ้นเห็น
คือก้านที่เบาลงก็มีโอกาสที่จะทำให้ Club Speed โอ้อ่านผิดหรืออ่านถูกเนี่ย96
อุ้ย อุ้ย
อาจจะ misread นิดนึงเพราะ efficiency ต่ำไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ เอาไหม
ไม่ได้เร่งนะ
ครับ ตาม tempo เลยครับ ว้าว ลูกที่สวยมากเลย
เขียนนี่ตาม
feel ดีไหมครับ
ดีฮะ ก็ รู้สึกได้ว่าสบายขึ้นแล้วกัน
ครับ
แล้วก็คือเวลาตีเหล็กผมตีประมาณ 8-90% อยู่แล้วไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
ครับ ดีดี
ก็ พอตีตามวงก็ รู้สึกมันฮอตดีแล้วก็สวิงง่ายขึ้นแล้วกันจากเดิมที่แบบ คือจดเงี้ยรู้สึกเลยว่ามันเบาลง
โอเค
total weight น่าจะลงพอสมควรเนาะ
ลงแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำหนักก้านเบาแต่ตอนนี้ที่เห็นชัดเจนเลยคือ
เดิมค่อนข้างหนัก
carry ข้ามธง
แค่มันทงหมดเลย
carry จะแบบประมาณ 170 ต้นๆไปเลย
ไปไกลไป 108 ครับ
ตอนนั้นที่ club speed ถือว่าใกล้เคียงเดิมนะ 88 มีอย่างลูกมีคิด 88 เข้าบอลดีมาก
ครับ
เข้าบอลดีมาก หน้าไม้ดี
ยังโทรไหม โทรดาวไหม
มีคิดกลางมากเลย มีคิดกลางเป๊ะเลย
ดึงไปนิดนึงนี่ติดดึงเอง แต่โดนดี
จะสังเกตว่า player ที่ดีลูกที่พลาดจะพลาดทางเดียว อย่างพี่ปั๊บเป็นคนตี draw อยู่แล้วใน 7เนี่ย
ครับ จะติดรอ
กลุ่มบอลจะค่อนข้างอยู่ที่ เลี้ยวซ้ายเพราะฉะนั้นตอนตีก็คือเล็งขวา นิดหน่อย
ไว้ก่อน
นิดหน่อยแล้วก็ปล่อย draw
ครับมุงรอธรรมชาติใช่
โอเค ค่อนข้างดี เดี๋ยวผมมีอันในใจอันต่อไปครับ
ขอบคุณครับหนัก ขึ้น
Project X 5.5 LZ
หนักขึ้น
เมื่อกี้เรียกว่าบอลทะลวงดีนะ C Taper Light เป็นบอลต่ำอยู่แล้ว
ทะลุทะลวง
ลองดูว่าอันนี้จะได้บอลสูงขึ้นหรือเปล่า นี่ตั้งใจตีโด่งไหมครับ
ไม่
เหรอ
โด่งขึ้นเหรอ
โอ้ใช่โด่งขึ้นชัดเจนเลย
อ๋อ
ก้านมันมีผลจริงๆครับ
ตั้งใจตีให้โดน <laughs> แค่นั้นทิศทางอะไรก็ให้มันไป
ดีครับดีครับ
โอ้ลังลูก
แต่คือก้านอันนี้ก็จะเบากว่าอันเดิมแค่นิดเดียว นะครับจะไม่ได้เยอะเท่าตัว KBS C Taper Light อันก่อน
ครับเพราะว่ายังรู้สึกหนัก อ่ะเนี่ยน่าจะดี
ลูกนี้ดีเลยลูกนี้ดีเลยโอ้โหแค่ หลังนิดนึง
หลังนิดหนึ่ง
สังเกตว่าก้านที่หนักจะหลังเล็กน้อย
หลังง่ายลงใช่
โอกาสที่ player จะเกิดการ casting ครับสำหรับไม้ที่หนักจะเกิดขึ้นมากกว่า มี tendency ที่สูงกว่าที่จะหลังลูก
ครับ
อยู่แล้ว
น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยที่หลังหลังลูกบ่อย
ใช่
ใช่ใช่เพราะการหนักเนี่ยแหละ
ใช่ครับ โอเค
ดึงเวทไปหน่อย
ผมว่ายังสู้อันก่อนหน้านี้ไม่ได้นะคือโอเคมีลูกไกลจริงแต่ว่า ไม่แนะนำอันต่อไปนะครับเป็น
dispersion
Dynamic Gold แล้วก็จะเป็นตัว Mid Dynamic Gold Mid S 300แล้วก็น้ำหนัก100กรัมจะเป็นตัวที่เบาที่สุดที่เรา ลองกัน
ครับ
วันนี้ครับ
ครับผม
เสียงเหมือนดี
ดีโดนดี
เสียงเหมือนดีที่ผมชอบคือ flight ball flight ball ดี
แค่สองลูกหลังรู้สึกว่าจะโฮไปหน่อยมันเลยขวา
flight ball ดี
release ไม่ทันนิดหน่อย
โดนดีมากโดนดีมาก
ครับ แต่ว่าโดนดี ซ้ายไปหน่อยโอ้ยอันนี้ดึงเอง
ลูกนี้dogleg ซ้ายพอดีครับเยี่ยม ลูกนี้สวยกลางแฟร์เวย์ เหมือนหลุมสนามหลวงหัวหินนั่นที่ต้องวางนี่สวยเลยลูกนี้สวยงาม
โอ้ยหิน ขัดรอ
ครับเยี่ยม
ไม่ดีนิดหน่อย
ดอหน่อยๆไม่เป็นไรครับ น้ำหนักอันนี้เทียบกับ KBS แล้วสามารถ feedback สักนิดนึงได้ไหมครับว่าอันไหนดูดี
แปลก รู้สึกความเบาไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ
ไม่ได้รู้สึกต่างกันมากรู้สึกว่าอาจจะด้วยโปรไฟล์ก้านหรือบางอย่างรู้สึกว่า
โอเค
KBS เข้าบอลแน่นกว่า
แน่นกว่า
นิดนึง
โอเค
ส่วนน้ำหนักโดยรวมไม่ได้รู้สึกต่างเท่าไหร่
โอเคครับ
นะครับ ขออีกทีหนึ่ง มันโดนดีๆสักทีวะ
แต่อันนี้ไม่ค่อยมีสองทางนะ KBS นั่นยังมีทางเดียว เปลี่ยนเลยไหมครับหรืออยากตีอีก
ได้
เปลี่ยนเลยเหงื่อแตกแล้วครับพี่ปั๊บเหงื่อแตก
ได้ แอบเป็นคนเหงื่อแตกง่าย
ต่อมาเมื่อกี้เราลองอันมีน้ำหนักเยอะไปนะครับเราลองดึงค่าเฉลี่ยลงมาก็คือเป็นก้านน้ำหนัก 100 KBS
โอเค 100 กรัม เบา
Tour Light Flex S 100 ครับ อันนี้ถ้าเราจะตี4วันติดก็สบาย
<laughs>
แต่จะต้อง
พร้อมเข้าทัวร์
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โห ดึงเองแต่ว่าโอเคโดนดี
คือลูกพันนี้อ่ะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเป็นคนเล็งขวาอยู่แล้วแล้วตีดอเพราะฉะนั้นถ้าทุกลูกมันแบบนี้ได้อ่ะผมไม่มีปัญหาครับ
ครับครับ อืม อืม
อย่างสองลูกที่เปิดมาเนี่ยติดดอแบบนี้ตกที่ขอบฟิตเหมือนกันเลย
อืม
คือ dispersion ดีมาก
ทั้งหมดที่ลองนี่ flex เดียวกันความแข็ง
S
S หมด
ใช่ครับเราอยู่รอให้ลองกลุ่ม
ครับ
S ครับ โอ้
เอาเว้ยเข้าเป้า
แต่ตอนนี้ระยะ carry กลายเป็นจากเดิมที่164ตอนนี้แบบ175 10 หลาง่ายๆใช่
ขึ้น ง่ายๆด้วยกันลดน้ำหนักก้านนะเนาะ
ใช่ครับ
speed มาเองเนาะคือผมตีเหล็กแบบ กึ่งน็อกดาวน์อยู่แล้วเนาะมันไม่ได้ไม่น่าจะเพิ่มเยอะ
มีน้ำหนักมา
อืม
โอ้เยี่ยม ผมชอบอันนี้นะเดี๋ยวผมจะรอดูค่าระหว่างหูทับเส้นเลยระหว่างตัว Light
อืม
100 กับ KBS C Taper Light 110
อืม อันนี้คือ Tour Light ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปไหม น่าจะเริ่มหมดแรง
หลังลูกนิดหน่อย มาลูกสุดท้าย
หลังลุย
<laughs>
แล้วขอโทษที
ไม่เป็นไรครับอันนี้คือผมคิดว่าถ้ามันหลังลูกอะ
มันไม่ดี เออ
ถ้าสมมุติบางทีไม้มันเบาเกินไป มันก็ทำให้เราหลังลูกได้เหมือนกัน
ง่ายเหมือนกัน
เพราะเราอาจจะหาไม่เจอว่าไม้มันอยู่ไหน
อืม
มีความรู้สึกแบบนั้นไหมครับ
มีเหมือนกัน วิธีการโหลดมันต่างจากเดิมเหมือนกัน ตอนลงมา
โอเค ดีอันนี้คือเป็นตัวอย่างว่าไม้ที่เบาเกินไปเนี่ยคือบางท่านเคยบอกผมนะพี่ปั๊มว่าโอ้โหเอาเหล็กเบาไว้ก่อนหรือว่า driver เบาไว้ก่อน
อืม
แล้วก้านแข็งขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
ทำให้แบบโอ้โหยิ่งเร็วยิ่งนิ่งแต่กลายเป็นว่าส่วนใหญ่ที่เจอจริงๆแล้วพอเบาเกินไปกลับตีไม่ค่อยโดนลูก
เล็งได้ใช่ไหม อืม
เพราะมันเบาเกินไปซึ่งเบาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างพี่ปั๊บเบาเกินไปก็คือประมาณ100เบาเกินไปของท่านผู้ชมอาจจะเป็น110หรืออาจจะเป็น80เบาเกินไปนี่แล้วแต่ต้องมาฟิตถึงจะรู้
แต่สุดคนครับ
นะครับแต่คืออันนี้เรามันมีลูกที่ดี แต่ลูกที่ไม่ดีก็โผล่มาเหมือนกันมันดี4ไม่ดี4เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแบบนี้ผมยังชอบอัน
อันที่ 110
110 อัน110อยู่110เอา feedback นิดนึงครับเป็นยังไงครับพี่ปั๊บ
คือ อันนี้มันอาจจะเรียกว่า gap น้ำหนักอาจจะห่างกับอันเดิม มากขึ้นมันทำให้พี่รู้สึกว่าโหลดแล้วมันแปลกๆกว่าอันนี้ส่วนตัวถ้าที่รู้สึกนะทำให้บางทีพอลงมาเฮ้ยมันลงมาไม่แน่นเหมือนเดิมพอไอ้อันที่เป็น110อะเข้าใจว่า
ครับ
gap มันอาจจะน้อยกว่าวิธีการสวิงแล้วก็ไม่รู้โปรไฟล์ก้านด้วยหรือเปล่านะแต่ว่ารู้สึกว่าเข้าบอลได้แน่นแน่นซะส่วนใหญ่เลยที่ตีได้เห็นนะเนาะ
ครับ ใช่ใช่
นี่พอสัก3ลูกมันเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเอ๊ะ
อ่า
น่าจะด้วยน้ำหนักที่ต่าง
ดีครับดีครับ
ครับ
ไม่งั้นคืออันนี้ผมจะได้ดูตัวอย่างว่าอย่าไป หลายๆคนเขาชอบไปตีของเพื่อนไงแล้วแบบตีได้ก็เลยแบบว่าซื้อตามกันสุดท้ายพอมาฟิตมาทีกลายเป็นอีกอันหนึ่งดีกว่าเพราะฉะนั้นก็
ต้องลองจริงของนี้ใช่
ใช่การต้องมาลองมาขอคืนครับสุดท้ายครับ
ดู
Dynamic Go 105 Flex S เหมือนกันครับ
5 S 300ครับ
มาเหนื่อยหรือยังครับตอนนี้เราตีไป 30 กว่า
พอได้พักพอสมควรและคิดว่ายังไหวอยู่
โอเค Dynamic Go นี่ก็เป็นก้านที่ครองตลาดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
feel ดีเว้ย feel ดี หลังลูก ตีไม่
แต่น้ำหนัก105นี่ก็จะเบากว่าของเดิมประมาณ 10-15 กรัม นะครับ ดูนี่ถ้าตีแทงแบบโหจี้ธงเลยครับอันเนี้ย
เดี๋ยวผู้ชมจะแปลกใจคือผมตีแทนหมดนะมันอาจจะดูเหมือนเราเอ้ยทำไมตีไม่เต็มวงล่ะอันนี้วงเหล็กผม
ดีแล้วครับดีแล้วครับเราต้องใช้วงนี้แหละ วงที่เราตีจริงครับ โอ้สวย วงดีมาก
ติดซ้ายนิดหน่อยไม่เป็นไร
โอ้โห
แต่ลูกนี้เต็มจริง
192 เลย
นี่ต้องได้ปรับระยะเหล็กกันใหม่เลยนะ โอ้โห เอาเหล็กยาวออกได้เลยนะถ้าตีเหล็กได้ท่านี้นะ ดึง ไม่เป็นไรโดนดี
ก็มีบ้างมีบ้างครับ โอเคอีกสักทีครับ
ครับ
โอ้โหไม่ยอมเขา โอ้แสดงว่าเก่งเทอร์โบ โอ้โห carry 180
แล้วก็พนัน แล้วก็พนัน
โอ้ my god
โอเค
ว้าว
นี่ถือว่า
โอ้ใช้ได้
นะอันนี้ถือว่าใช้ได้
ดูดีดูดีคือบางทีมาฟิตก็ไม้ที่ดีอาจจะมาสุดท้ายเดี๋ยวจะมาตอนแรกก็ได้ <laughs> บางท่านหยิบอันแรกแล้วดีสุดอันอื่นสู้ไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
ก็มีทั้งสองแบบ
นะครับ แต่ว่านี่คือ Dynamic Go 105S feel เป็นไงครับก้านตัวนี้
feel ดีฮะ ต่อให้ปาล์มจะบอกว่ามันเบาลงเท่าไหร่นะ10 กว่ากรัมใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเหมือนกับอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกับตัว Tour Light อ่ะ
ครับอันนั้นรู้สึกเบาเลยถูกไหมครับ
รู้สึกเบากว่านี้อันนี้รู้สึกว่า รวมๆแล้วยังใช้ feel เดิมวงเดิมพอสมควรแล้วก็เข้าเหล็กมั่นใจอยู่ ถ้าดูผลลัพธ์ว่าโดนไม่ดีแค่ลูกเดียวมั้ง
ใช่ใช่ใช่
นอกนั้นรู้สึกว่าโดนแน่นเลย
โอเคเลยโอเคเดี๋ยวเปิดตารางให้พี่ปั๊บดูครับหน้าสรุปนะครับพี่ปั๊บ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวเลยก็คือมีทั้งเหล็กเดิมมีทั้ง Dynamic Go 105 LZ 105 115 Dynamic Go Mid 100S นะครับ
ฮะ
Tour Light 100S แล้วก็ C Taper Light 110 Ball Speed ที่ทำได้ดีที่สุดเลยคือ
ครับ
Dynamic Go
ตัวสุดท้ายเลยนะ
105S ตัวสุดท้ายทั้งที่ แสดงว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักและเรื่องเกี่ยวกับความเหนื่อยนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Dynamic Go Mid อันนี้แล้วก็ C Taper Light
เป็นไรครับ
Launch Angle ถือว่าเข้าบอลได้ พุ่งมาก หลาย ๆ ท่านที่ เข้าเหล็กดีก็จะตี loft ปั๊มตี launch angle ประมาณนี้นะครับ spin ประมาณ 5,000 อันเดิม 5,600 launch มากหน่อยสังเกตพอก้านที่เบาลง เราอาจจะดี loft ได้ดีขึ้น
อืม
ระยะก็เลยดีขึ้นมาอีก spin ประมาณนี้ 5,000 carry 173 นี่นำโด่งเลย คือ Dynamic Go 105S นะครับ
อืม
ในขณะที่อันอื่น 165 170 170 170 แต่ถ้าดีนะครับ Standard Deviation สายวิศวะจะรู้อยู่แล้ว
อืม
ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ Standard Deviation
ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานไหม
นั่นแหละครับ
อ่า
สังเกตว่าอันนี้น้อยที่สุด
อ่า
คือถ้าตัวที่น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
ก็คือยิ่งยิ่งดีถูกไหมครับยิ่งเบี่ยงเบนน้อยยิ่งน้อย
ต่างกันน้อยโอเค
ถ้าแบบโอ้โห 11 อย่างเงี้ย
yes
หรืออันเดิมที่ 7 นะครับ
ครับ
มันก็จะเรียกว่ายิ่งยิ่งวงกว้าง
อืม
ศัพท์ง่ายๆก็คือยิ่งวงกว้าง
อืม
นะครับ เราดูตรงนี้ได้ สังเกตว่าสีเขียวนี่จะค่อนข้างแคบที่สุดเลย
อืม
ซึ่งสีเขียวก็คือตัว C Taper Light นะครับอันนี้แต่อย่างสีเหลืองกับสีส้มเนี่ยโอ้โหกว้าง
เปอร์ครับ ว่างเลย
แทบจะครอบคลุม เพราะฉะนั้นอันพวกนี้เราจะตัดไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูแค่แบบประมาณ
ตัดได้เลย
top 2 ก็พอครับ
โอเค
อันนี้เรา eliminate หรือตัด choice ที่เรียกว่าไม่เข้ารอบ
อืม
นะครับ ก็จะเหลือแค่ Dynamic Go กับ C Taper Light
สองตัวสุดท้าย
ที่แน่ๆระยะเพิ่มทั้งคู่
ครับ
2 หลานี่ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ที่ชอบก็คืออันนี้ที่มันน้อยลงนะ
อืมฮึ น้อยกว่า
แล้วก็เวลามันน้อยลงเราไม่ได้ควรจะดูแค่นี้ครับ มันน้อยลงทุกอันไหมอย่างเช่น spin อันนี้ก็มากกว่าอันนี้
อ่า
Launch angle โอเค นี้อาจจะมี difference นิดหน่อย
ไปนิดหน่อยครับ
แต่ว่า ball speed จะสำคัญเรื่อง control ระยะตรงนี้ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้น ball speed ไม่ควรจะต่าง
ครับ
กันเยอะ กลุ่มบอลก็เป็นสาย draw อยู่แล้วนะครับ ก็จะเกาะกลุ่มตรงนี้
ติดรอนิดนึงครับ
ถ้าในเรื่องของการคุมระยะ
อืม
อันแคบดีกว่า เพราะถ้าสีชมพูมันกว้างอะสังเกตว่าตอนที่เราตีมันมีบางลูกที่แบบไปไกลเลย
โอเค อ่ามีลูกที่ฮอต
อันนี้อาจจะอันตรายได้เพราะฉะนั้นก็อันนี้ดูดี
ไปยัง เออ ด้วย
ให้คนตี
ลองรีวิวใช่ไหมสองอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนตีไม่ค่อยรู้สึกต้องบอกว่าลูกที่ดีก็มันทั้งคู่เลย
ครับ
เข้าเต็มทั้งคู่แต่พอดูจากอันเนี้ยต้องบอกว่าผมถ้าเหล็กเนาะประเด็นของเหล็กมันควรจะระยะคงที่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่สุดแหละเพราะพลาดซ้ายขวาถ้าได้
ครับ
pin high ไม่ค่อยมีปัญหา
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ถ้ามันเลยแล้วธงหลังแล้วเลยขึ้นมาเนี่ย
ใช่อันนี้เลยเดือดร้อนสุด <laughs> เออ
อันนี้ <laughs> อันนี้อันตราย อันนี้อันตรายนะครับ
พอดูจาก situation ตรงนี้เลยนะ ถ้าผมตัดสินใจมันก็จะเข้าข่าย
ครับ
C Taper Light เลย
ครับ ครับ
ที่ชอบก็คือ Standard Deviation ที่ปาล์มบอกเลยโดยเฉพาะระยะผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งมากกว่าซ้ายขวาก่อนนะถ้าพูดถึงเหล็กครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับ โอเค ดีดีดี แล้วก็เพิ่มเติมเรื่องการฟิตไม้นะครับเมื่อกี้ก็ได้วัดมือกับวัดส่วนสูงวัดอะไรแล้ว
ละเอียดมาก
เพราะฉะนั้นขนาด grip เราจะรู้แล้วความยาวของก้านเราจะรู้แล้ว
ครับ
น้ำหนักรวมเราจะรู้แล้ว แล้วก็เรื่อง swing weight เดี๋ยวจะประกอบให้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือการ optimize ก้านด้วย เคยรู้สึกไหมครับ หรือเคยได้ยินบางคนบ่นไหมว่า
ครับ
ตีเหล็ก 7 กับเหล็ก 9 ไม่เหมือนกันหรือว่าชอบเหล็ก 8 มากกว่าเหล็ก 6 คือการมันมีการหาเรียกว่า
อ่าอ่า
optimize ของก้านและกันอย่างก้านนะครับ มันจะมีจุดที่ดีที่สุดอยู่คือก้านมัน 360 องศา
อ่ามันคือสปาย
ถูกไหมครับ
อ่า
spine มันก็จะแบบอยู่ตรงไหนไม่รู้แหละสักที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ของก้านนะข้อดีของก้าน KBS คือเขา ไม่มีสติกเกอร์แปะมา
อ่า
เพราะฉะนั้นเราหาก่อนแล้วเราค่อยแปะมันจะสวย
ไปหาเอาอีกอ่า
แต่ตอนนี้ต้องทำตอนประกอบครับ แต่อย่าง Dynamic Go นี่เลเซอร์สติกเกอร์เข้ามาเลย เพราะฉะนั้นตอนหา
อืม
spine มันก็จะเบี้ยว
อาจจะเบี้ยวได้นิดหน่อย
นิดหนึ่งอันนี้ก็แนะนำทำไปด้วยจะดีกว่า
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวว่าโอ้โหสงสัยเราเข้าเหล็ก7แบบนึงโอ้โหโดนดีมาก
เออไม่ได้เลยอ่าอ่า
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเหล็กอื่นเข้าไม่เหมือนกันเพราะจุดดีดของแนวก้านมันไม่เหมือนกัน อันนี้ทางที่ Golf Master 168 ก็ทำให้ด้วย
อืมเยี่ยมมาก
นะครับ เพราะฉะนั้น
สำคัญเลยครับอันนี้
สำคัญมากๆ เพราะยิ่งนักกอล์ฟต้องการ
ครับ
ผลลัพธ์แบบ เรียกว่าเป็นคือต่อให้weekend golfer ก็ควรทำ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะหัวเสียแบบไม่รู้สาเหตุ
ใช่ใช่ลงเหล็กไม่เหมือนกันไม่ได้เนาะอืม
อย่างน้อยอันนี้ เราใช่ เพราะตอนประกอบเราจะมีเรียกว่า MOI matching ด้วย เป็นสูตรลับแล้วกัน
โอ้ ได้สุดแล้ว
โอเคโอเคแต่ก็วันนี้ขอบคุณพี่ปั๊มมากๆนะครับที่แวะเข้ามาที่ Golf Master 168แล้วก็เดี๋ยว
ครับ ขอบคุณมากเลยครับโปรปาล์ม สนุกมาก ครับประสบการณ์ดีมาก
จัดการไม้ให้พี่ปั๊บนะสบายแน่นอน
ครับ เพื่อนๆดูอยู่เตรียมโดน <laughs> หยอกหยอก
ครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้บามแล้วก็พี่ปั๊บลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ